ฮัลโหล สวัสดีครับผมโอมกุลรักนะอยู่กับเกม Prototype part ที่ 3 นะครับผม Let's go เราไปกันดีกว่าครับ มาถึงเราก็เปิดฉากกันเลย <laughs> นี่แน่ หมันไส้ นี่แน่เอา มา ลูกน้อยหนา ลูกเกลี้ยง เครื่องบิน หมันไส้มานานแล้ว อยู่ไหนวะ ข้างบนใช่ไหม มา ลุย ฮึบฮึบฮึบขึ้นไปฮึบ ฮึบ ยิงไปไหนก็ไม่รู้ เครื่องบินอยู่นู่นยิงเป็นเดี๋ยวนี้ อยู่ไหนเครื่องบิน นี่เนี่ย6 นัด เอาไปเลย1 นัดเอาไป2 นัดนี่แน่3 นัดผิดลำผิดลำเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาในเขตมันเลย กลับก่อนกลับก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมว่าใจเย็นไงยิงไม่โดนสักตัวเลยเดี๋ยว นี่แน่1 2 3เครื่องรถถังเยอะเกินไปดีกว่า <laughs> หนีหนีหนีไม่สู้อ่ะ นี่แน่โอเคอยู่นี่ไงแล้วไง นี่แน่ปืน เดี๋ยวปืนหยิบปืนสิเดี๋ยวก่อนมายิง ว่าแต่ทำไมมันไกลเหลือเกินเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย วิ่งมาตั้งนานแล้วไม่ถึงสักที นี่แน่ นึบกองเล็บออกมา ทีบอ้าวรถถังพอดีเลย <laughs> ไปก่อนนะเว้ยทางซ้ายเอาอยู่บนตึกนี่ว่ะเฉยฮึบเก็บอึ๊บมาเติมเลือดก่อนเลือดก็เต็มอยู่นะ ตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยครับโอเคบลิบ อ้าวผิดแผนผิดแผนกลับร่างก่อนเลยไป let's go เอ้าอะไรวะเนี่ยลอยเลย
James, according to that personnel database, Rooks is holding a private briefing at his command center in a few minutes.
เจมส์ ข้อมูลที่หามาจากคอม เจ้าลุกมันมี ประชุมที่ฐานของมันในอีกไม่กี่นาทีนี้
Good. Getting tired of running after this guy.
ดีเลยนี่ผมล่ามันจนเหนื่อยแล้วนะ
Listen to me. You've got to be careful, James.
ฟังนะ ลูกลูกต้องระวัง ตัวด้วย
These bases are on high alert.
ฐานทัพของมันเป็น ระบบความปลอดภัยสูง
You're going to need a military disguise to get inside unnoticed.
มันต้องมีชุด ทหารปลอมตัวเข้าไปถึงจะเข้าไปได้
Shouldn't be a problem.
ไม่มีปัญหา ไป let's go อย่าให้ alert ดูดูดูอ้าวสวัสดีครับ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 ทำไมครับผม มองหน้าทำไมฮะ <laughs> นี่แน่ อย่า alert เราจะเข้าไปแบบเงียบๆเราก็เข้าติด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 กระโดดทึบไม่รู้เลย เข้าไปแล้วจังหวะนี้ เอ้า นี่กันเดี๋ยวกันกุญแจกุญแจ อะไรอะ เอาเดี๋ยวต้องรีบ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 อึ๊บรีบเลยรีบจริงๆรีบร้อยไปแล้วเว้ยไปเลยไปแล้วลุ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 ตุ๊ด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 เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ แอบเข้าไป โอ้เดินเต็มเลย
All right, listen up. We have a new mission.
เอาล่ะ ทุกคนฟังนะเรามีภารกิจ ใหม่
Gentek's planning some new high-risk field tests.
เจนเทคทดลองภาคสนามที่มีความเสี่ยง
They've modified their protocols on infected versus civilians.
สูง เขาได้เปลี่ยน กฎการปะทะคนระหว่างซอมบี้
Expect a body count increase.
ถ้าเกิดมีคนตายเยอะก็ทำให้เป็นเรื่อง ปกติซะ
This is a high clearance detail.
นี่เป็นข้อมูลลับเฉพาะ ของเราเลย
You're to report ASAP to Dr.
ให้รายงานตัวกับดร.เชฟเฟลทันทีเขาจะให้ตำแหน่งสถานที่ทดลองกับเราไปได้
Sheffield. He'll give you the test site location. Dismissed.
นี่ไง อ้าว ปะโธ่ เห็นตัวแล้ว อ้าวหาย ไม่ไปไหนอะ ตามหาผีก็เจอผี <laughs> ไม่เจอเลย ไปไหนกันไม่รู้
Did you do what you needed to do with Rook?
ลูกได้จัดการเจ้าลุกแล้วยัง
I'm thinking he might be more use to us alive.
ผมคิดว่าเขาน่าจะมีประโยชน์อยู่ ดังนั้นก็เลยไม่ฆ่า
Now I'm looking for some Gentek doctor named Sheffield.
ตอนนี้ผมต้องหานักวิจัยของเจนเทคที่ ชื่อเชฟเฟลมันกำลังทดลองกับพลเมืองใน
He's doing tests on civilians.
I know this man.
ชุมชน
He's working with Dr.
พอรู้จักคนนี้นะ
Bellamy injecting civilians with infected DNA.
มันทำงานร่วมกับดรเบลลามี่ มันฉีดเชื้อร้ายเข้าพลเมือง
You need to stop those tests, James.
ลูกต้องหยุดการทดลองของมันนะเจมส์จัดการกับนัก
Any scientist involved in his research need to be,
วิทยาศาสตร์ที่มีส่วนร่วม แบบ ว่าจัดการให้หนักไปเลย
how you say, dealt with.
That's my specialty.
เรื่องนี้ผมถนัดแหละ มา
Red Crown, we have James Heller at Camp
เลคคาว เราเจอเจมส์เฮลเลอร์ที่แคมป์จูเลีย ขอย้ำเจมส์เฮลเลอร์อยู่กับเรา
Oh my God, what do we do?
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไงดีเนี่ย
Just run! Come on!
หนีดิรออะไรเรา
Which way do we go?
ไปทางไหนล่ะ
We have a hostile.
ทุกหน่วยคุ้มกันด้วยทีมวิจัยไปเร็วเร็วด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เป้าหมาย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 โอเคเขารู้แล้วเขาแจ้งเรามาเดี๋ยวอึ๊บกระโดดทึบปึ๊บปึ๊บตัดขาสับขากลางไปไหนตัวไปนู่นทางนู้นทางนู้นมาได้ตัวแล้วนี่บีบหัวอัดกระแทกตายไปซะ
Guard the research team.
วางคำจำ
You know, Rooks, this is like a dream come true for me.
รู้ไหม ผู้พันลุก เหมือนกับว่าความฝันของผมเป็นจริงเลยพูดอะไรน่ะซามูเอล
What Gentek's accomplishing.
สิ่งที่เจนเทคได้รับ ไง
Chance to experiment on live subjects.
โอกาสที่ได้ตัวทดลองเป็นๆและก็ แคมป์กักกันเหมือน
These refugee camps are like massive petri dishes.
เป็นจานทดลองขนาดยักษ์เลย
It's amazing.
มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะเอาที่สบายใจเลยด็อกเตอร์ แสบตาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เบลลามี่นี่บักโก้ที่ของคุณตอนนี้ตายหมดแล้ว
How?
ป้าน่ะได้ยังไงนี่จ้างมาทำอะไรเนี่ยเชฟเพลได้ยินไหมอยู่ไหน
I'm at the field op camp.
ผมก็อยู่ที่แคมป์ไง
Get the hell out of there!
หนีออกมาเดี๋ยวนี้
Sending an evac transport to your location.
เดี๋ยวผมส่งรถไปรับ
Better hope I don't get there first.
พี่คงจะไปถึงก่อนนะน้อง ไปแล้วเอ้ย let's go เดี๋ยวหาที่ขึ้นล่างก่อนสลับล่างทริปเรียบร้อย โอเคเป้าหมายเรา
Blackwatch, this is Bellamy.
แบ็กวัตเบลมี่ผม
I need an armored transport for Dr.
ต้องการส่งรถพุ่มเกาะไปให้ด็อกเตอร์เชฟเฟลเดี๋ยวนี้
Sheffield now. This is call sign Viper, readying evac for Sheffield ASAP, over.
นี่ไวเปอร์ พูดกำลังเตรียมรถทหารนะเร็วๆนี้เปลี่ยน
No, not ASAP, right now.
เฮ้ยไม่ เอาเอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยด็อกเตอร์สำคัญ
Sheffield is crucial to Dr.
มากเราต้องการเดี๋ยวนี้
Bird's research. Roger that.
รับทราบกำลังไป ด็อกเตอร์อยู่ข้างหน้าด็อกเตอร์ไปหาด็อกเตอร์แล้ว ก่อนอื่นเติมเลือดก่อนฮึบปุ๊บเติมมันก่อนเฮ้ยเอาคนสิ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนฮึบเรียบร้อยครับไป let's go ทางไงทางไงทางไงทางงู้นทางงู้นตามแรงกระเพื่อมไปตามแรง กระเพื่อมไป
Viper, this is Dr. Sheffield.
ไว เปอร์นี่ด็อกเตอร์เชฟเฟลกำลังรอหนี
Still awaiting evac.
อยู่
This is Red Crown. Armored Victor is en route to your location.
นี่เลด คาวรถหุ้มเกราะกำลังไปหาแล้ว
ETA 1 Mike.
ถึงไม่1 นาทีเปลี่ยน
Over.
Please hurry.
รีบเลย อยู่ใกล้ๆนี้แหละนะด็อกเตอร์ มันแรงกระเพื่อมใกล้ทุกทีแล้วชนอะไรวะเดี๋ยวนี่ไงทางขวาครับฮึบ ฮึบ ทางนี้นี่เจอแล้วจุดศูนย์กลาง โอเคนี่ไงนี่ไงแดงกว่าเพื่อนแดงกว่าเพื่อนอ้าว ด็อกเตอร์ เอาไปทำกันอะไร
Come on, Doctor.
ขึ้นรถเลยด็อกเตอร์
In you go.
เราได้ ไป
You've ruined everything, you know. Over half of Bellamy's research team just gone.
คุณทำทุกอย่าง เสียหายทีมวิจัย หายไปกว่าครึ่ง
Don't worry, Doc. The city's full of lab rats.
ไม่ต้องห่วงหรอกด็อก เตอร์
We'll get you some more.
ยังมีหนูทดลองอีกเยอะ
Viper 3-4, this is Viper.
ไวเปอร์ 34นี่ไวเปอร์
To evac zone
กำลังพาด็อกเตอร์หนี
ASAP. Be advised, unknown.
ระวังด้วยล่ะมีข้าศึกไม่รู้ลักษณะในพื้นที่ ไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดเปลี่ยน
Well,
นี่แหละเอามาก่อนเลยด็อกเตอร์
Viper, this is Viper 3-4. We have contact with unknown hostile.
ด็อกเตอร์ออกมา
Over.
อย่าออกมาด็อกเตอร์ ยิงตายตายออกมาเลยด็อกเตอร์นี่แน่ <laughs> โอ้บินเลย คิดว่าจะรอดเหรอเอ้ย เอ้ยเก็บดึงเอ้ยเอามานี่ความทรงจำ เอ้ เราอุตส่าห์จะ stealth
I can't believe this. I mean,
ไม่อยากจะเชื่อเลยข้อมูลที่เราได้มาพลเมืองโดนฆ่าโดยตัวอย่างที่ติดอาวุธมันมีค่ามากเลยนะ
Dr. Sheffield,
ดรเชฟเฟลถ้าไม่ได้
unless you have something to say regarding Gentek's bottom line,
พูดอะไรเกี่ยวกับ บริษัท งั้นขอ แนะนำนะ
I advise you to keep your mouth shut.
หุบปากซะ
Sorry, Miss Galloway.
ขอโทษครับคุณกาลเว แล้วก็เจอเพียบเลยนะทหาร เพียบพลังงานนี้เราต้องวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีเอ้ยใจเย็นๆดิค่อยๆคุยกันเอาลูกเกี้ยงไปก่อนเลย บึ้ม <laughs> ลูกเกี้ยงตรึม เอาไปแจกให้ทุกเม็ดทุกคนทุกซอกทุกมุมนี่แน่ยังไงยังไงเอาไปทุกเม็ด <laughs> โคตรมันเลย <laughs> Let's go ไปออกก่อนภารกิจ ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึกสลับล่างโอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อย easy มองซ้ายมองขวาอ่ะไม่รู้เลย Mission complete บึ้ม <laughs> บึ้มอ้าว อะโธ
James, did you kill those scientists?
เจมส์ลูกได้ฆ่านักวิจัยไหม
Yep.
ใช่เลยผมส่งไป
By the way, I heard something about phase one.
เฝ้าโยม บาลแล้ว แต่ว่าได้ยินอะไรเฟสหนึ่งพ่อพอจะ
You know what that is?
รู้ไหม
I'll look into it.
เดี๋ยวลองสืบให้ ทำอะไรเราไม่ได้ละโทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่เยอะนี่กระทืบเลย <laughs> บาซูก้าบาซูก้าฮึบตูม <laughs> นี่แน่ตูมเอาเดี๋ยวเฮ้ยตูมเรียบร้อย let's go มาแล้วเป็น ฮึบคนบริสุทธิ์นี่แน่ <laughs> รถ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 บึ้มเอาหมดเอาหมด ไปทิ้งครับเอาเลือดก่อน นี่แน่ไปก่อนเอ้ยเครื่องบินมาว่ะฮึบแอบก่อนแอบก่อน ฮึบฮึบฮึบlet's go หาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกบอกเลยหาไม่เจอหาไม่เจอหรอกอยู่นะพี่ชายฮึบ เวียงไปเลยถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงด้วยอ้าวเฮ้ยตกมาเร็วจัง เดี๋ยวเอาเลือดก่อนตรึมโอเค มาบินมาตามมาเลย อยู่แปะอยู่แปะอยู่แปะตามมาเว้ยสงสัยสงสัยทุ่งสงสัยรถไปไหนหมดเนี่ย อึ๊บ โอเค นี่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 ไหนเนี่ยหาไม่เจอแล้วเครื่องบิน รับมาเลยหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะ ส่งคนทำไมเราส่งคนทำไมส่งคนทำไม <laughs> มันไส้ ไปครับ ไปไปไปรีบรีบรีบขอทางหน่อยขอทางหน่อยวัยรุ่นไทยขอทางหน่อยขอทางหน่อยนี่แน่กำลังยิงเหรอกำลังยิงเหรอนี่ใส่ไม่ดีถีบนี่ไปแล้วเว้ย <laughs> ลอยเลยทีเดียวยูฮู ไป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 ฮึบสลับร่าง โอเคงูครับ เครื่องบินนี่นา เราใกล้ถึงแล้วอึ๊บ เราจะเข้าไประเบิดเครื่องบินดีกว่าไหม เฮ้ยดูเลย ปึ๊บล่องลอยครับจังหวะนี้คนเพียบเลย เขาจะปลอมตัวดีไหมไม่ปลอมตัวหรอกจังหวะนี้ไม่ปลอมตัวหรอกอ้าวเห็นอีกแล้ว ทำไมมันเห็นบ่อยจังเลย รำคาญจริงๆเลย <laughs> ไปแล้ว คนนักเลงอ่ะเอ้าอยู่ตรงนี้เองหาที่แอบก่อนสลับร่างแอบสลับร่างแอบสลับร่าง แอบสลับร่างอ่ะเรียบร้อย ฮึบ
Viper 2-1, do you copy?
ไวเปอร์21ได้ยินไหมลุกเหรอ เราปลอมตัวขั้นเทพ
Viper 2-1, this is Checkmate.
ไวเปอร์ 21เช็คได้ยินไหมได้ยิน
How copy?
เช็ค
Heller's dealt with those scientists really kicked up hornet's nest.
เฮลเลอร์มัน กวาดนักวิจัยของเรา ไปมันแย่หลังแตน ชัดๆเจนเทคกำลังเร่งสร้างโปรแกรมสร้างอาวุธอยู่
Gentek's ramping up the weaponization program.
รับทราบคำสั่งคือ
Protect that facility at all costs.
ปกป้องสถานีทุกวิถี ทาง
And if you spot Heller, kill him.
ถ้าเกิดว่าเจอเฮลเลอร์ก็ฆ่ามันซะรับทราบเลิกกัน กำลังคุยด้วยกันเนี่ยแหละ
James, I got some information about the civilian
เจมส์ พ่อได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองมา
They're injecting prisoners with
พวกมันเอาอะไรสักอย่างมาฉีด
something
อะไรสักอย่างที่มันเกี่ยว กับ
taken from an infected monster.
จากพวกปีศาจ
Already on it.
เดี๋ยวผม ไปดูแลจัดการเอง
Gonna check it out right now.
Watch out.
ระวังด้วยนะ ลูกต้องการ
You may need to...
Dress up like a Black Watch bitch to get in?
ปลอมตัว ใช่ไหมแล้วก็ชากมันจากข้าง ใน
I know the drill.
ผมรู้ขั้นตอน กึบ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  อุ้ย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  มีอะไรเหลืองๆอันนี้ต้องขอนี่ก่อนละกัน
All nearby Blackwatch units, this is Dr.
ออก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 มันสงสัย
We now have full biometric security measures in effect, including fingerprint and DNA scans at all exterior doors.
โอเคเราเข้าไปข้างใน ครับผมจังหวะนี้ เราต้องเข้าไป
You've been warned. I don't need anybody throwing a fit when we stop and scan you.
เปิด ประ ตูก่อน เรียบร้อย โอเคเข้าไปในนี้ครับผมจังหวะนี้ แทรกตัวเข้าไปไม่รู้
Commencing Hydra DNA extraction test 416 for civilian and bioweapon testing.
เริ่มสกัด DNA ไฮดรา เพื่อทดลองอาวุธ ชีวภาพ
Secondary observation. Measure Hydra responsiveness, strength, and range of tendril attack.
การสำรวจที่2วัด ความตื่นตัว แรงและความยาว ของหนวด
Tendril attack.
ใช้หนวดเหรอเนี่ย
I gotta see this.
ไหนขอดูซิ อุ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย กามปู เฮ้ยระวังด้วย โอเค โอ้ย ตัวยังใหญ่อะ มันต้องหลับดิแล้วใครไปปลุกมันเนี่ย ไม่รู้ไม่เห็นมีใครเตือนเลย กล่อมมันให้หลับเดี๋ยวนี้ เอ้าพังเลย หลุดออกมาแล้ว โอ้โห เรามีปืน โอเคครับมีปืนจังหวะนี้ ฮึบ เหวี่ยงก่อนเลยหนึ่งอ้าวปืนปืนปืนโอ้ยเดี๋ยว ปืนก่อนดึงนี่แน่เอาเลือดก่อนเดี๋ยวแต่หยิบปืนก่อนนะจังหวะนี้ครับฮึบฮึบยิงบรึม โอ้ยโดนโดนโดนจุกโดนจุกขอโทษได้ปะล่ะ นี่แน่ นี่แน่เอาไป นี่แน่เดี๋ยวขอปืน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 หน่อยฮึบหมดลูกอะปืนใหม่ลูกใหม่มานี่ บึ้มยิง เอาไปลูกหนึ่งอ้าวโดนอีกแล้วโอ้ยเอาหลบยังไงเนี่ยเดี๋ยว ฮึบ เล็งยิงนี่แน่อีกลูกหนึ่งเอาขออีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งไปแล้วไปแล้วนึกเอาเลือดก่อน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 นี่แน่เลือดโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเลือดก่อนเดี๋ยวเอาเลือดก่อนปึ๊บปึ๊บนี่แน่ ลบลบเอาบาซูก้าบาซูก้าไหนวะบาซูก้าบาซูก้าเนี่ยบาซูก้าแล้วได้บาซูก้าแล้วยิงนี่แน่ นี่แน่โอ้ยหลบดอบได้อยู่ตายซะตายไปซะตายแล้ว นี่แน่เรียบร้อยเอาเดเอาเดโรงเรียนจีนฮึบปึ๊บเอาเลือดก่อนโอเคกระทืบเรียบร้อยนี่กระทืบกระทืบกระทืบหลบหลบหลบนู่นนู่นหลบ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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยโดนแล้วขอโทษเดี๋ยวนี่ นี่นี่นี่บาซูก้าใหญ่บาซูก้าใหญ่ ฮึบยิง เรียบโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห มันหลบยังไงนี่ยิงเผาขนเลยนี่แน่ <laughs> นี่แหละหลบ ยังไงวัยรุ่นนี่แน่กองเล็บ มา ฮึบจึ๊บ โช ผ่าตายเลย <laughs> เสยเข้าไป ผ่าครึ่ง เรียบร้อย อุ้ยเละ โอเคครับจังหวะนี้ อ่ะ ไม่รู้สึกมือเปลี่ยนไป เอาวะ มันจะเป็นพลังใหม่ โอเคครับจังหวะนี้ ได้เวลาลองของได้เวลาลองของ ได้เวลาลองของนี่แน่ตายตายไปซะตายไปหนามยืดหนามยืดนี่แน่หนามยืด <laughs> เรียบร้อยไหนมีไหมมีไหมนี่แน่ขึ้นไป ทางออกทางออกเลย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 โอเค เอาไปเอาไป นี่นี่นี่ เจอข้าศึกเตรียมตัวพร้อมยิง ได้เลย หาเมหาเมฮ่า <laughs> อันนี้ก็ได้นะ โอเคแปลกแบะเละไปเลย เละไปเลย <laughs> ยิงยิงยิง ไปออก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 โอเค ออกไปแล้วจังหวะนี้
Visual on Tango.
อู้
Engage, engage.
เทียบเลยนะ เอาไปเลยนี่แน่แตกสลายหายโบอึ๊บขอบคุณมากเลยมาให้สูบนี่แน่ Let's go เดี๋ยวเครื่องบิน เวียงใส่เครื่องบินไปก่อนยังไงเลือดก่อนเลือดโอ้ยเลือดมาก่อนเลือดโอ้ยอะไรนักเนี่ยเดี๋ยวขอเวลานอกยิงจังเลยเดี๋ยวก่อนเถอะถอย ฮึบเข้าไปสลับล่างเลยฮึบไปเลยไม่ไง แอบเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกัน เรียบร้อยใช่คอมพิว
Burke, this is Bellamy.
เบิร์กนี่เบลลามี่
The facility is a disaster.
ห้องแลบพังหมดแล้ว
A hostile destroyed the Hydra and...
ข้าศึกมาฆ่าไฮด้าของเราด้วย
Relax. We've extracted enough DNA from the Hydra to complete phase one.
ใจเย็นๆเราสกัด DNA ไฮด้ามาแล้ว เราจะพร้อมไป
We're almost ready to move on phase two.
ขั้นตอนต่อไปแล้ว ไปเฟส 2มัน
He's targeting my men, Burke.
ฆ่าของเรานะเบิร์ก
I could be next.
ผมน่าจะเป็นราย ต่อไป
I need out of here.
ผมต้องหนีออกไป จากที่นี่
It's not safe anymore.
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
I'll talk to Rooks. We'll
งั้น เดี๋ยวคุยกับผู้พันแล้วกันจะเอา ไง
Phase two, huh?
เฟส 2 แล้วเฟส 2คืออะไร
Phase two of what?
นี่ก็ยิงจังเลย โอเคครับ part นี้พอแค่นี้ผมเจอ part ต่อไปครับบ๊ายบายครับผู้ชมครับแล้วเจอกันบ๊ายบายนี่แน่ต่อยกระทืบตึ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 บ บ๊ายบายถ้าเกิดพวกคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน